สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ ก็เป็นวัน อาทิตย์ นะครับผม
รีไลน์ไป
กินไหลบอกไป
ไปเหรออ่าอ่าเข้าเรื่องแล้วเอาใหม่นะครับสวัสดีกันด้วยนะครับผม
อ่าโอเค
นี้ก็เป็นวันทำบุญนะครับ เป็นทำทำบุญยิ่งใหญ่นะครับ ทอดพระป่าทอดกฐินนะครับ ท่านใดยังไม่ได้ไปทอดนะครับรีบไปทำกันนะครับทำเข้าวัดเข้าวานะครับทำบุญนะให้จิตใจมันแจ่มใสนะครับผมอ๋อ
ทำไม ทำไมอยู่ดีๆกูก็รู้สึกง่วงขึ้นมา
ฮะ
ทำไมดี
เลย
พอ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 มาตัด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 โอเคโอเคมามานั่ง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 
ไป
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Garry's Mod ใช่ปะวะ
เออถูกแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ปะ
ใช่
แล้ว
เออใช่มึงมึงใช่กูก็ใช่ละ
ตาม
อ่าอ่าโอเค
นะครับวันนี้ก็อยู่กันใน map Horror นะครับ กว่าจะได้แบบนี้มาก็มีสีม่วงสีม่วงติดมาก็อย่าไปสงสัยมันนะครับผม
Horror เนี่ย
เรามีไม่ครบนะครับ
ไม่ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
อ่า มาเรียนรู้ชื่อกันก่อนเลยนะครับ
ก็ ไม่มีรีซอส
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาผมจะอธิบายชื่อของผมให้ฟังนะครับ ชื่อของผมนี้ก่อตั้งมาในพุทธศักราชสองพันฮะ
เอ อ เร็ว
บอกชื่อเพื่ออะไรเร็วๆ
โอเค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 นี่ครับก็อยู่กับผม Koontang เจวิแคสนะครับ โอเคครับ
นะครับไอคนนั้นนะครับไอคนนั้นนะครับไอคนที่วิ่งอยู่นะ
สวัสดีครับอยู่กับผมอ่าชื่ออะไรวะอ๋อ
นั่น
Dustmew เนี่ย <laughs> ลืมชื่อตัวเองเฉยนะครับโอเคแค่นี้แหละครับ
โอเค ครับ ตาตาใครครับ
คุณนะครับ
เอาแล้วครับมา
นี่ครับเปิดไฟให้แล้วครับ เปิดไฟครับ
<coughs> อ้าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมในการแชร์รายการ GCT Studio ด้วยนะครับผม
มัน มันออร่าเหลือเกิน
โอ้โหถ่ายถ่ายรูปครับถ่าย้รูปถ่ายรูปครับถ่ายรูป
เย แชร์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 โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอ ไปลุย
อ๋อ
ลุยลุย
ไปลุย
ไปครับ
นะครับ
ใคร
ลุยครับ
ก็ในวันนี้เอ่อเนื่องจากเป็นเอ่อไม่ใช่วัน halloween นะครับผมจะอัดไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะครับ
อ่าเออครับผม
ถือเป็นคลิปเอ่อเล่นวัน
ใช่ครับ
halloween นะครับผมก็เลยเอาแมป
เอาเปิดเปิดไงครับ
เฮ้อ กด E ครับ
กด E นะครับ นี่ครับทุกขอให้ทุกคนเปลี่ยนไม้กระบองกับไม้กระบองแล้วนะครับ
มัน
และทุกคนจะเป็นเพชรนะครับ
มัน
ไม้บอง
มัน ทำไมรู้สึกเมาส์จะเร็วขึ้น
เอา
ก็มันไม่ช้าไงครับ
อ๋อผีหลอกครับโอเค
ครับตอนนี้ผมผมเก็บอิ่มแล้วเนี่ย ตรงนี้มันรู้รู้สึก
ไปครับไปครับ
นี่คืออะไร
มันมืดเหลือเกินนะครับถ้าไม่มีสีม่วงนี่ผมผมว่ามืดแน่เลยเชื่อป่ะ
นี่คืออะไร
อ๋ออ๋อคุณคุณถือไปครับเอาไปวางตรงจุดแน่เลยครับ
เหรอ
อ๋อ
ครับผม
ไปครับไปครับไปครับ
เออว่ะทำไมเราไม่ฉลาดวะเล่นมาสามรอบ
มาสามรอบอ่านมาสามที
อุ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เคย
บ้าบอมันต้อง
ผ่านไปแล้วทำไมจำไม่ได้ลืมลืม
ตี
ลืมลืม
หืมควันนี่ลอยมาแต่ไกล
ไป
ไปครับเดี๋ยวเราจะส่งหน่วยทีกู้ระเบิดเข้าไปครับ
ใครขายไก่ย่างแถวนี้
เฮ้ยมีใครตายตรงนี้ด้วยครับท่านผู้ชมครับ
ไปครับ เฮ้ยทำไมเสียงมัน
ใครแม่งมาเอาวัวมาผูกเลี้ยงแถวนี้
กูหลบหลังลังเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมระเบิดลอยมาอ๋อ
ถอยออกมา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 
ยังไม่ยังไม่กด
กด E ถอยออกมา ยิงยิง ยิงหลบไปคนหนึ่งยิงระวังระวังตาย ระวัง
มาเดี๋ยวยิงเอง ไม่มี sniper เหรอ
ระวัง
อ้าว
ไม่ต้องสไนกับพกเลยมันได้ยิงให้ อ่าใครยิงใครยิง
ตอนนี้ผม
เอา
ทำ
ตอนนี้ผมได้ยินเสียงไอ้นี่เลย
เดี๋ยวเอา ยิงไม่โดน
โดนกู
โดนกู
ไอ้เหี้ยอาวุธกูหายหมดเลยดิ
ขอโทษครับขอโทษครับกดผิดนะผมกดผิด
เปิดเปิดกล่องเอา มีมีกระสุนไม่มีปืนเอา
เอาค้างเฉย โอเค
มีกระสุนไม่มีปืน ขอขออนุญาตเสกนะครับ
ขอประทานอภัยท่านด้วยนะครับผม
อ่าอยู่ไหนวะ ขออนุญาตเสกปืนนะครับ
โอเค เสียงเอาไม่ทำลายสถิติแล้ว
อืม แล้วก็
ร้อยครับหกร้อยเก้าเจ็ดเจ็ดร้อยแล้วครับผม
อะไรคือเจ็ดร้อยครับปิงครับแถวนี้
ปิงรถแล้วครับปิงรถแล้วครับ
ปิงก็ปิง
ตอนนี้แถวนี้แถวนี้แม่น้ำเยอะนะครับ
โอเคแล้วเราแล้วแล้ว แล้วยังไงต่อ
แล้วจากนั้นนะครับระเบิดดีครับ
เอาแล้วระระเบิดไงแล้วอยู่ไหนระเบิด
ทำไมมันไม่ระเบิดวะ
เออ
อย่ายิงอันนี้มันมันลูกมันเด้งโอ้โห
เออ
อ๋อเหรอโทษโอ้โหมึง
แป๊บนึงเดี๋ยวผมเข้าไปดูดิ ผมเข้าไปดูดิหลบดิหลบดิ
เฮ้ยโทษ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 
เฮ้ยอยู่นี่ระเบิดอยู่นี่
โทษโทษ
มึงยิงกูทำไม
กูโทษ
มึงยิงกูทำไม
ตายสองรอบเลย
อีบีออก อืม
โอเค
เออ ชิบหาย
กูทำอะไรให้มึงเนี่ย
กูโทษ
ยิงยิงไม่ดูไม่ดูไม่ดูคนเลยว่าจะมีกู้ระเบิดเนี่ย
โอเคต้องขออนุญาตเสกของ ต้องขออนุญาตเสกของนิดนึงนะครับ
เสกเสกไปเถอะ
เฮ้ยไปนึง
กูชักจะใช้ปืนไอ้นี่หยิบเลยเออไปแปะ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 ตรงกลางประตูแปะตรงกลางประตูแล้วก็ถอยออกมารู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
มานี่
เห็นมันมันเขียวตรงเนี้ย
ถอยถอยเออเอา
อ๋อโอเค เนาะ โอเค
อ่ะถอยออกมา
โอเควิ่งครับวิ่ง
แล้วมันจะระเบิดเองไหม
หนึ่ง สองเฮ้ยตรงนี้มันมัน
มันจะระเบิดยังไงครับหรือว่าต้องเข้าไปกด E ป่ะวะเดี๋ยวนะหลบดิ เข้าไปกด E
หลังเข้าปาก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงฉัน
โอเคโอเคครับโอเคครับ
เข้าไปกด E เปล่า กด E
เปล่าเขามันมีกากบาทตรงนี้ไง
อ่ะทำไง ด่านแรกก็ไม่ผ่านเฮ้ย
มันมีกากบาทตรงนี้
อุ้ย
ขอบคุณครับ
มันมันมีกากบอุ้ยค้างเลย
การกระบาดเอาแล้วไม่ติดกัน
เอา ทำไม
เออเออ
โอ้กูอีกแล้วไง
หุย
ทำไมอาวุธไม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆวะ
เออว่ะ
ผมนี่งงไปเลย
หุย มันตกใจเลย
เฮ้ยได้แล้วเว้ยมีมีทางเข้ามีทางเข้า
เออนี่แหละเอ้ยแล้วทำไมระเบิดแรง
เอาระเบิดค้าง
ทำไมพี่ระเบิดไม่ค้างเลย
เอ้าเสกผิดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไปครับทุกคนครับไป ไปเราหน่วยกล้า
เดี๋ยวดิ
อ่า
ตายแล้วไปเด้
โหมี error เนี่
เราไปทาง
ไป
ยตรงนี้
นี้ก่อน
ทำไมมีหลายห้องจัง
เออแยกแยกทางหรือยังไงครับ
ไปนี้ดีกว่า ไปด้วยกันนะครับผมกลัว
ไปด้วยกันนะครับตั้งแต่ห้องแรกเอาห้องนี้ก่อน
ประตูแรกก่อนดีกว่าเอ้ยขวาก่อนดีกว่าขวาไหลไหลดี
ขวาใช้ดีครับ
ขวาขวาขวา
ขวาดีซ้ายร้ายแล้ว
ไปไปไป
ขวาขวาขวานู่นเลย ตรงนี้ตรงนี้มีกล่องไว้ไปไปไป
โอ้ยติด พัง
กล่องอะไรครับนะ
อืมพังแม่งหมดนะ
ไม่มีครับ
ไปนี่ก่อน
เปิดแล้วนะครับ โอ้ยทางอย่างแคบ
โอ้โห
เข้ามาเข้ามาเอาแล้วทำไมกูเดินนำเฉย
ทางมันแคบไหม
เฮ้ย
มันมันแซงกันไม่ได้
เฮ้ยข้างหน้าแม่งมีเก้าอี้ว่ะ
คุณครับ
โอ้โหมี
เฮ้ย
มี error ด้วย
มี error ด้วย
นะแคชโอเคครับต่อไปใครนำครับผมได้เวลาแลก
ไปครับ ไปครับ
แลกตำแหน่ง
ไปครับ
มานะครับ
โอเคครับโอเคครับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เหี้ยตกใจสัตว์
ตาย ตาย หยิบปืน
แป๊บนึงนะครับอย่าอย่าเพิ่งเข้าไปครับอย่าเพิ่งเข้าไปออกมาก่อนนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
โอ้โผล่มาอย่างนี้
ครับ ขอเช็คแป๊บนึงครับ
โผล่มาอย่างนี้ อุ้ยบ้าเอ้ย เช็ค
โอเคครับนำแล้ว
เช็คกัน
โอเคครับ
เดินเข้าไปเลยครับ
ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
อยู่หน้าประตูเดิมเลย
เมื่อกี้ มาครับตามมา
โอ้โห
ถึงว่าทำไมมีปืนโอ้ยโอ้ย
อะไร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 
เอา เอาไป เอาไป
อะไรเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
ดูดูดู
เฮ้ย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 
เฮ้ยใครอ่ะแฟนใครวะเนี่ยเอาหาย
ใครอ่ะอุ้ยหาย
เอาหาย
หาย เราที่หลบหลบ
เออเยี่ยม
เฮ้ยผมเห็นห้องครัวแล้วผมหิวข้าวอ่ะ
ชิบหายปิดประตูก่อน ปิดประตูก่อนปิดประตู
ผมเห็นห้องครัวผมหิวข้าวอ่ะ
อย่าเปิดว่าเดี๋ยววิ่งไม่ทัน ใครครับใครครับ
หิวข้าว
ไปครับหิวข้าวเลยเราไป
ไม่รู้หายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู
เดินนำเลย
กูเตรียมปืนกันวะ
ไปหายไปแล้วสิมึง โอ้โหมีช็อตกันครับ
อ้า อ้า
เฮ้ย
กูเริ่มใหม่เลย
ตาย
กูเริ่มใหม่เลย
เฮ้ย เราเรารอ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 ไอ้คนนู้นก่อน
มาแล้วมาแล้วกำลังมา เอ้าทำไมมีสองห้องเอ้าห้องแม่งทะลุกัน
เอา
เอา
โอ้โถมาตอนไหนวะไอ้เหี้ยอะไรกูตายคนเดียวแต่
โอ้
ไปครับ
มันจะมีอีกห้องวะแป๊บนึง
อ่า
เห็นหน้า
ผมขยับไม่ได้
ต่อไปต่อไปประตูนี้นะครับ
โอเคได้ได้ได้ เฮ้ยมันขยับไม่ได้
เอา
แป๊บนึง
กด
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ประตูนี้ประตูนี้
กด ประตูนี้ไอ้ก็ไอใช่ป่าวะเอ้ยไม่ใช่ดิ เอ้ยทำไมรู้สึก
เฮ้ยแล้วไอ้คนนั้นหายไปไหน
แหลกๆอ่ะประตูนี้เปิดไม่ได้ครับ เปิดได้แต่ประตูประตูไม้อะครับ
อืม โอเคครับนั่นไปประตูไม้ต้องเลย
เอา
ไปเลยดีกว่า เฮ้ยโหเปิดมา
ไปครับ
ดีกว่ามีถังมีแก๊ส
เจอเจอทางแก เราเราย่อง
แทงครับเจอแทง
ย่องเบาเข้าไป
ไปครับ
<coughs> เสียงหาย
ไปครับ
เฮ้ยตรงนี้
ผมจำได้ครับ
ผมอยู่หลังครับผม
ตรง
เหยียบเหยียบไม้ไว้นะครับเหยียบไม้ไว้
ไม่งั้นตกนะครับ จำได้เพราะ texture มันเป็นสีเอ้ยแล้วทำไมกูเดินนำอีกแล้วนะ
จริงเหรอ
<laughs> ลืมตัว
จริงเหรอวะ
เฮ้ยมันให้เก็บอาวุธอะ
เฮ้ยไปนึงทำไมผม
ผมเหมาหมดเลยนะ
คุณอะไรอ่ะ
อ้า
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไอตัวเหี้ยตัว
เดี๋ยวใครยิงกูใครยิงกูใครยิงกู
ตัวตัวเหี้ย
เอาใครยิงใครยิงใครยิง อะไรวะ
ขอโทษ
โอ้เลยวะ
ขอโทษผมยิงใครไม่รู้มั่วหมดอะเมื่อกี้
ไม่สัตว์กระหน่ำเลย
โอ้ หน้าแม่งหลอนใช่ไหม
ไปไปไปกลับกลับกลับ
ไปครับ ไปครับ
เฮ้ยทางนี้ปะวะ
กลับกลับเหรอ
ทางไหนอะ ทำไมกูรู้สึกว่ากูติดติดอะไรเนี่ยโอ้ยชิบหายออกไปเจออะไรวะเนี่ย โอ้ย
ไปไปไปจุด
อุ้ยตก
ไปดิเร็วๆ
เอ้ยแล้วหายไปไหนคนนึงอะ
เอา อยู่นี่อยู่ด้านหลัง
หลังไหนวะ ไม่ไอ
อีกคนนึงเฮ้ยอีกคนนึงแล้วแล้วอีกคนนึงที่ตามคุณมาอยู่ไหนอะ
ไอตัง ไอตังโอ้ยตกใจวิ่งโอ้โห
อุ้ย
คนกันเองตกใจเลยทางไหนวะเนี่ย เอ้ยประตูนี้เปิด
มีได้ครับเปิดได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ เฮ้ยทำไมเป็นห้องโล่งๆอ่ะใครนำไปเลยกูไม่กูไม่เผลอแล้วตอนนี้กูคิดได้แล้ว
อยู่ไว้เอาแล้ว
โอ้ยไปไปไป
ใครนำครับ
กูก็ได้ครับ
โอเคเราไปด้วยกันนะไป
ไม่ แล้วมันติดอะไรเนาะ
ไปไป
มันติด
กดกดไปไป
ทีละคนทีละคนมันเดินได้
ไปไปด้วยกัน
เดินได้ทีละคนไปไปไปนำไปก่อนนำไปก่อน
ดูดี
ปิดประตูด้วยเดี๋ยวเขียวตูด
เฮ้ย
ตูดเต้นเลยเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยอะไร
เฮ้ย
อย่าเพิ่งยิงดิ
เฮ้ยเจอศพว่ะเจอศพ
เข้าไปเดี๋ยวแม่งแห่
เจอศพเจอศพ
ไปดีเดินไปดิ เราติดอะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
เดินอะไรเรา
เดินไปเลย
ความเกียร์นิดนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันเดิน เดินได้ทีละคน
เฮ้ย
หลบหลบผมก็นี้หลบผมก่อน
โอ้ย
หลบไหมมันหลบมันหลบไม่ได้
มันหนึ่ง เอาปืนที่มันยิง
หลบ
อย่าปา
ทางยาว โอ้โห
ไปเลยไปเลย
วิ่งเลย
ไปเลยนำ
เฮ้ย ไป
<laughs> เล่นได้จบเลยเว้ย
แม่งทางยาว
เฮ้ยผมไปเลยผมติดคุณอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวยุคนี้นานไม่ได้
โอ้
เฮ้ย
ย
กูยิงหมดอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
มันเป็นผีผีผมสวยอ่ะผีผู้หญิงอ่ะใส่เสื้อ
ยิงอะไรวะ
คือ
ขาวเนี่ย
เอา
ผมสลือ
เอ้า
ที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้นะ
เฉย
แล้วทำไมกูนำเนี่ย
ตาย
เออนั่นแหละไปได้
ครับ คุณวิ่งเนี่ยอ
โอ้
ยิงไว้ก่อน
ย่ายิงดิอย่ายิงอย่าบูมบามเฮ้ยมี
ยิงไว้ก่อนพ่อสอนไว้โอ้โหแม่ง
มีโครง มีโครงกระดูก
มีโครงกระดูก
เอ้ย อะไร
เหี้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ขวดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
มัน drop ขวดอะไรมาก็ไม่รู้อะครับเนี่ยดูดิ
ปวดเก็บไว้เก็บไว้
ขวดตำรวจว่าโอ้ยโทษครับ
ไว้เลย
เฮ้ยเปิดประตูแล้วนะ เออไม่มีอะไรอ่ะณจุดจุดนี้เนี่ย โอ้โหย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เฮ้ยประตูนี้
เฮ้ยมีเฮดแคปด้วย
ประตูนี้คุ้นๆมาครับ
เฮ้ยเป็นหนึ่งทำไมคุณคุณอุณหภูมิอ๋อ
อ๋อ ออกมาที่เดิมแล้ว
ออกมาแล้ว
นี่ห้อง
ก็
เป็นหนึ่งผมว่า
นี้ครับ
แล้วก็ห้องนี้ครับ
ขวดมันไม่น่าเกี่ยว โอเคเฮ้ยทำไมตรงนี้เป็นหนึ่งมีคนหนึ่งยังไม่นำ
มัน น็อต หายไปไหนคนนึง
อย่ามองมาทางนี้
คนที่ยืน
หายไป
ไอคนนู้นอะ
เออ
ไอคนนู้นอะ
อย่าเอาเปรียบเพื่อน
เดี๋ยวเปลี่ยน
<laughs> อย่าเอาเปรียบไปเลยเร็ว
นำเลย นำเลย
เฮ้ยประตูเอ้ยทำไมประตูปิดเองอะ ใครใครปิดวะ
มึงปิดเมื่อกี้เรารู้
เอ้ยผมไม่ได้ปิดจริงๆ เดี๋ยวให้ดูในคลิปเลย ไปไปผมนำก็ได้
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยมันปิดเอง
ชิบหายแล้ว
โอ้ย รู้เลยกู
เฮ้ยทำไมห้องนี้มัน
นิ้วล็อก
เฮ้ยห้องมันห้องไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อะไรมันอ่านว่าอะไรไปนึงไปนึง
เฮ้ยตรงนี้มีรังครับต้องทำลายเดี๋ยวนะ
นอเตอร์โนนอเตอร์นอเตอร์
โนโนเดน
เจอแพโรแพโร
โนเดนเออนอเดน
อ่านออกครับแต่แปลไม่ได้
not
เรนแพโร
อีอี เราพังกล่องดิพังกล่องดิ
no nothing nothing nothing
เดี๋ยวไม่มีอะไรโผล่ไว้กูไม่เอา
เฮ้ยมันมีอ๋ออันนี้คือ
อุ้ยโทษ
อันนี้คือประตูที่เรายังไม่นั่นไง
การเติมเลือดหน่อยไหมครับ
ต้องเจอใคร
เลือดเหลือสามสอง
เอามาดิครับ
เติมไอ
นึง
เออ ผมยังเต็มอยู่เลย
โอ้ยเสียงเสียงได้ยินเสียงอะไรเปล่า
ได้ยินนะครับ
มันก็ได้ยินกันทุกทุกตอนแล้วตอนนี้
ได้ยินนะฮะ
เฮ้ยผมกลัวมากเลยตอนนี้บอกเลย
มันเปิดไม่ออกอ่ะ ทำไงอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงผมกลัวมากเลยเนี่ย
เฮ้ยแล้วทำไมลูกศรมันชี้ไปทางนี้ครับ เดี๋ยวนะ
แล้วใครมันมาอะไรวะเนี่ย
เป็น
อุ้ยมันจ้าซะเหลือเกิน
เป็น ลองลองยิง
ทำไมลูกศรมันชี้มาทางนี้ครับ ผม
เป็นหนึ่งลองโดนหัวคุณนะ
ผมนี่งงไปเลย
ทำไมมัน
อะไรของมันนี้เฮ้ย
อะไรวะ เขาบอก
เฮ้ยเฮ้ยคุณมาลองยืนตรงที่ผมยืนเนี่ยครับกำแพงมันเหมือนมันเบี้ยวๆอ่ะครับ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออมันเบี้ยวไปทางเนี้ย
เออเฮ้ยแต่ตรงนี้มีช่องแคบ
ไปนึงไปนึงตรงนี้มีช่องแคบ
เอออะไรวะผมก็อ่านผมก็มองไม่เห็นเนี่ยไฟแม่งก็ โอ้ ทางไหนนี่ ใครก็เสกเมดคิดมาเป็นแพ็คเลยเนี่ย
เสกเกินเสกเกิน
เผื่อแถมแจกให้
หรือว่าหรือว่าไอ้ขวดเมื่อกี้มันเกี่ยว
เอาปะวะเอาไปยัดซอกว่าเอาเอามาดิ
เออแล้วขวดอยู่ไหนวะ
อยู่ไหน เอาชิบหาย
ขวดไหน
ขวดหายต้องกลับไปที่ห้องเดิมมะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องเสก
ขวดเอ็ก
เฮ้ย
เอาเฮ้ยปิดประตูทำไมเฮ้ย
ใครปิดไม่ได้ปิด
โอ้ตกใจ
ไม่ไม่มีใครปิดนะครับไม่มีใครปิด
เปล่าเปล่าเฮ้ยเป็นเสกขวดเลยเสกขวดง่ายๆดิ
มันจะเสกได้หรือ เผื่อมันมี
เขาบอกเสกไงแต่แล้วเขาเขาเรียกว่ากดมีไว้แหกไง
มัน มันมีปลั๊กอินหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
นี่
ใครทำอะไรนี่อย่าซนนี่ขวดนี่มันไม่
นี่อันนี้
ไม่ใช่ขวดกระป๋องกระป๋อง โอ้
อ๋อเหรออ๋อเหรอนึกว่าขวดนม
มีห้องนี้ห้องนี้
เล่นซะของใหญ่เลย
มา
เดี๋ยวนะ
เอออ้าว ชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องอยู่ในห้องเดิมอยู่ในห้องเดิม
ทำไมปล่อยผมไปคนเดียวอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย
เอามึงอยู่ไหนอะ
มันอยู่ไหนวะไอเราออกไปแล้วเราเข้าได้แล้ว
ห้องไหนเนี่ย
อ๋อนี่นี่
ห้องเดิมที่เราที่เราสงสัยกัน
โอ้ อ๋อ
ได้แล้วครับเปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้วเหรอ
ได้แล้วเปิด
เปิดได้ไงอ่ะเฮ้ย
นี่มีทางออกก็ยิงไปเรื่อยๆ
อ๋อมันเป็นกำแพงเบาๆอ่ะ
ผมผมคนเปิดครับ
อ่ะ
ผมคนเปิดครับ
ทีนี้ตังก็นำได้แล้วนะฮะ <laughs> ตัง
ตามได้แล้วครับผม
ไปครับ
หนี
เราจะไปด้วยกันครับตามครับ
นี่มันรวบรวมความกล้า ไปต่อดิ
ไม่อยู่อันอยู่
โธ่ การจัดการดิโออะไรวะ
โอเคไปเอง
ขออยู่คนสองก็พอใจแล้วเนี่ย
หนึ่งเฮ้ยเป็นหนึ่งทำไมมันเป็นหนึ่งมันเหมือนมันเนินลงไปเหมือนมีเนินลงไป
เอา กู ไหนวะ
เห็นปะกูไม่อยากดำอ่ะไม่มีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไหน เฮ้ยอย่ายิงโอ้โหตกใจหมดเลย
เฮ้ย
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
โอ้ยมันมีทางลงไป
เฮ้ย
ทางม่วง
มันเป็นบันไดอะครับ ลงเลยเดี๋ยว
ใช่ครับมันเป็นทางทางม่วงครับทำไมอยู่ดีคุณนำครับ
ลงลงเลยดิ
เฮ้ยอย่าพึ่งครับลงตรงถังครับ
นั่นเนี่ยครับ มันเหมือนมีอะไรบอกผมว่าให้ผมนำครับ เอ้ย
โอ้
อย่ายิง ตกใจหมดเลย
เฮ้ยมันนึงนะดูดูทำไมแปลกๆอ่ะดู
เฮ้ยเสียงอะไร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 
ถึงเหนือคือเนี่ย
ออกออกไปออกไปก่อนออกไปออกไปลูก
โอ้ยอย่ายิงกูเพิ่งเอ้ย
โทษโทษโทษกรรม
เอ้ยนี่มันน้ำเนี่ยโอ้โหแม่งม่วงทั้งแถบเลยท่านผู้
โอ้โหนะ
โอ้
ชมครับ
น้ำเป็นหนึ่งปากแล้วถ้าคุณเออคุณผู้ชมครับถ้าคุณถ้าคุณผู้ชมตาลายครับผมต้องขออภัยนะครับผม
ขออภัยมาที่นี้ด้วยนะ
เฮ้ย
เอ้ยตัวอะไร ไหนบอกพ่อสิลูก
เจอครับแต่ไม่ตกใจครับเพราะว่ามันอยู่ไกล
อะไรอะ เอ้ยตรงนี้มีช่องอะไรเนี่ยแล้วมันเปิดยังไงเนี่ย
ไกลตรงนี้ช่อง เออมันนึงมันมีทางขึ้นบันไดตรงนี้
ใช่ใช่ใช่
อ้าว
อ่า to
to open this นี่นี่ครับนี่ครับ
open this door
เฮ้ย มีมีทางนี้
นี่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 เปล่ากุญแจ
มันเป็นฝาเออไหนไหน
ไหน
ไหนวะ เฮ้ย
มันสีม่วงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องให้ขึ้นไปข้างบนว่ะเอ้ยถังล้มว่ะ จะขึ้นยังไงนี่
ตั้งถังใหม่
เฮ้ยได้ละโอเค เอ้ยมันมันให้ย้อนขึ้นมาข้างบนเลยอะครับไปไป
โยนไม่เขา
มันให้ไป
โอ้ย
ไปนึง
ไหนอะครับนี่ไงครับ ประตูเปิดยังวะ
มันน่าจะเปิดได้ละไม่ปรับมันให้ไปทางนู้น
ยังว่ะมันยังล็อกอยู่เลยว่ะ
ไปทางนั้นก็ต้องไปทางที่เดิมตรงนี้
ครับ ทำไมให้มาตรงนี้ทำไมครับ
ไปครับ ตรงนี้ครับ
เอาแผ่นนี้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะให้กลับไปห้องเดิม
ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมฉากมันเปลี่ยนไปวะหรือกูคิดไปเอง
จริงเหรอ หรือคิดไปเองคิดไปเอง
อ๋อ
โอ้นำไว้นำไว้
อ๋อเป็นห้องครัวห้องครัว
เองไว้
ในห้องครัวมีอะไรครับตรงนี้เฮ้ยถังแก๊ส
ห้องบอกเขียววะ
ใช่ป่ะถังขยะอะไรเนี่ย
เขียววะ
เฮ้ยนี่นี่นี่คุณหันมาทางผมเนี่ย
ทำไมวะ
คุณคุณเห็นอะไรมันแวบๆไหม
อะไรแบบแบบ
นั่นๆๆเขาดูนะเขาดูนะนะ
ก็ไอ้เขียวเขียวปะ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟนั่นนั่นนั่น
เขียวเขียวปะล่ะ
เออมันมันคืออะไรวะกัดการ์ดเหรอ หลบดี <laughs> โอ้ย ผม
กุญแจกุญแจกุญแจ
เออคุณแจ๊คุณแจ๊
เก็บมาเลยครับ เนี่ยครับตอนนี้เราเราก็มีดอกนะครับดอกหนึ่ง
นะครับ โอ
โอเคครับทางไหนเฮ้ยอะไรวิ่งผ่านเดี๋ยวกูคิดไปเอง
เค รอแล้วแหละ
หลอน หลอนตัวเองห้องไหนวะเมื่อกี้ห้องนี้วะ
ห้องนู้นห้องนู้น
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
เออห้องนี้ก็ได้
นี่ห้องทำไม
ห้องนี้ก็ได้
ทำไมมันก็ได้
ให้เขากอดก่อน
เอ้า โถเอาแล้วใครก็บิดเหรอวะ กัน
เฮ้ย
อย่าทำเสียงหลอนดิกูก็หลอนตามมึงเนี่ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเปิดแล้วเว้ย